ครับหนึ่งสองสามอ่ะโทษทีไปพี่หน่อย
สวัสดีครับผมเลอพงษ์แก้วสำริดหรืออุ้มกระต้องเชียงใหม่
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แก้วสำริดครับ
มีใครมาเป็นคู่เป้าซ้อมไฟนี้
ก็อิทธิฤทธิ์
และพวกพี่ๆเพื่อนน้องๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกย่างสิบหก
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกหกสิบครับ
เรามวยสไตล์นะครับ
ฝีมือ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรชุมพร
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยเนาะแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
เดินเบียด
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ฝีมือ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีทีนึง
ครับผม
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
เชียงรายครับ
เชียงรายอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างช่างต่อย
ต่อยเวทเท่าไหร่วันนั้น
ต่อยร้อยร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้า
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเลยแล้วเป็นไงผล
ชนะ
ชนะมาแต่วันนี้มาต่อยร้อยสิบแปดเนาะ เมื่อกี้เช่าตาช่างแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
พอดีครับ
ออกมาสบายๆเลยผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ผมมาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
หกกิโล
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้ประมาณ
สี่สิบครั้ง
เราคนจังหวัด
สารคาม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคืนนี้เต็มที่แน่นอน
อ่าวันนี้ปวดหัวคู่แรกเลยนะอ่าวันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ
เอาแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับผมเพชรชุมพรท่าสายศาสตร์ครับ
เมื่อก่อนเราใช้ชื่อ
เพชรบางเบิดท่าสายศาสตร์
อ่าวันนี้ก็พิกัดเท่าไหร่ครับวันนี้
ร้อยสิบแปดครับ
เป็นไง เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
มาเกินหนึ่งปอนด์ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยนะ
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ชุมพรเลยไหม
ครับ
ซ้อมอยู่กับใครเสียตูปะนี่เหรอ
ครับ
อ๋อกี่วันนะ
ซ้อมสองเดือนครับ
สองเดือนนะก็คือจะมีรายการแล้วก็มัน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 เลื่อนมาอะไรมา
ครับ
ร่างกายนี่ถือว่าดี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 มากนะ
ครับ
รอบที่แล้วยังชูนะ
ครับ
วันนี้เวทตัวเองไม่ร้อยร้อยเนี่ยร้อยสิบแปดนี่ถือว่าโอเคไหม
โอเคครับ
ได้นะ
ครับ
เราเป็นมวย
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้อะ
คู่ต่อสู้มวยฝีมือเหมือนกันครับ
เห็นคลิปเขาแล้วนะคิดว่าใครได้เราได้เปรียบอะไรครับบ้างวันนี้
ครับ
เปรียบเตี้ย
ได้เปรียบความเตี้ยเหรอ <laughs> เอาผลงานหลังๆเป็นไงล่าสุด
แพ้สิงห์วิเศษ ชนะสายฟ้าแล้วก็แพ้เพชรตาเสือ
ที่เรามีรายการมวยรอบที่ออมน้อยได้ไหมเนี่ยใช่ไหม
ไม่
อ๋อไม่ใช่คนใช่ไหม
ครับ
อ่าเอาแล้วเป็นไงวันนี้ รูปร่างเนื้อตัวผ่านเรียบร้อยแล้วนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
ครับ จากจังหวัดประจวบครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่แรก
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค
ครับ